สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องว่ามื้อนี้คือหนาใหญ่แท้ <laughs> มื้อนี้มื้อนี้มานั่งถ่าเจสสิก้าสิไปส่งเจสสิก้าไปโรงเรียน
I need my shoes.
ไปเอาอยู่หน้าบ้าน
Mm.
ท่านก็เร็วๆเข้าสายแล้ว ไม่ทันโรงเรียน โรงเรียนโรงร่ำโรงเรียนมื้อนี้เป็นวันพุธพี่น้องมื้อนี้ปกติเราสิไปตลาดนัดได้แม่ยามาหับเนาะแต่มื้อนี้แม่ยาบ่อยู่ <laughs> ข้อยก็ต้องไปอ่านหนังสือพี่น้องข้อยจะอ่านหนังสือสอบขับรถได้บาดนี้ ปีนี้ข้อยบ่ได้ข้อย drop เรียนไว้เนาะข้อย drop เรียนภาษาไว้เพราะว่าสิอันหัดขับรถให้ได้ปีนี้นะพี่น้องก็เลย drop เรียน drop เรียนภาษาอังกฤษไว้สักสักสักปีหนึ่งก่อนบัดนี้ ไอ้ขับรถเป็นแล้วข้อยจั่งสิไปเรียนต่อจั่งซี้นะพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวสิมีเวลาไป อ่า ตลาดนัดไปโน่นนี่นั่นนะพี่น้องเดี๋ยวรอหน่อยลูก มาคุยกับท่านผู้ชมหน่อยทำไมหน้าบูดหน้าเน่าจังเลยท่านผู้ชมบอกเจสสิก้าก็ยังบ่สำบายพี่น้องกลับมาเมื่อวานนี้เฮ็ดวิดีโอสองภาษาไทยก็ปวดหัวน่ะนะต่างคนก็ปวดหัวข้อยก็ปวดหัวเจสสิก้าก็ปวดหัวว่าซั่นซะก็เฮ็ดไปหน้าบูดหน้าหยังไปแหน่ก็ต้องขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องช่วงนี้มันยังบ่สำบายอยู่นะเจสสิก้าแมว แมวมันขี้เหรอน่ะหรือมันทำอะไร แมว เห็นแมวไหมแมว แมว
Is that the one that goes in our garden?
เออ ตัวนี้แหละที่มันไปขี้ใส่บ้านเรา สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะไปโรงเรียนเหรอ
Yeah.
ไม่ พี อี เหรอวันนี้
No.
รถมายัง
Not yet. It's only eight o'clock, I think.
เห็นเลยเอาแล้วเออเจสสิก้าแล้วคนเมื่อวานนี้รอกี่คนน่ะ มีคนมารอรถไหม
Yeah.
กี่คน Have more or not?
No.
Same same ฮะ
Yeah.
คนเก่า เด็กคนนั้นกับ เอ้า
What?
คุณคุณตาคนนี้เขาจะคุยอะไรกับแม่หรือเปล่าเอาไปแปดเพิ่งแปดโมงเหรอ ปกติแล้วมันมากี่โมง เมื่อวานมากี่โมงรถมากี่โมงเมื่อวาน
Hmm? Five past or something.
อ๋อ
Six past.
อ๋อเหรอ
So I have to wait five minutes.
เออรอไปรอน่ะ ดีแล้ว
Mm-hmm.
รอดีแล้วเดี๋ยวก็ไปสาย ไป ไปได้ละ
Okay.
เดี๋ยวให้รถคันขาวนี่ไปก่อน
Bye bye.
Bye bye สวัสดีค่ะ ไปแล้วพี่น้อง มันใกล้ๆหนึ่งอะนะเอ่อเอามาก็มาเองได้อยู่ดอก ใกล้ๆหนึ่งก็ย่างมาส่งข้ามถนนซื่อๆนะพี่น้องถ้าบ่มาส่งก็ได้อยู่ แต่ว่าจั่งใดข้อยก็ได้มาเปิดประตูอันรั้วอยู่แล้วนะข้อยก็เลยย่างมาส่งเจสสิก้าหม้องนี้ก็คือสิบ่เป็นหยังอะนะในความความคิดข้อยนะพี่น้อง เพราะว่าไหนๆเราก็ต้องได้ออกมาไอ้เปิดประตูอยู่แล้วเนาะเพราะว่าประตูรั้วนี่เราสิปิดไว้ตลอดนะพี่น้อง ถามว่าอยู่นี่มีขโมยขโจรบ่มีเด้พี่น้องมีอยู่เป็นแต่แล้วแต่พื้นที่เนาะแล้วแต่พื้นที่ตั้งแต่ข้อยมาอยู่อยู่นี่แปดปีก็ยังบ่เจออันคนคนไอ้ไอ้ขโมยขยังอยู่ดอก แต่ว่าถามว่าประเทศอังกฤษมีบ่มีพี่น้องมีหลายนำหม้องอ่าหม้องมันมีมันก็มีนะพี่น้องหม้องมันเคยมีมันก็มีจั่งซี้หม้องมันบ่เคยมีมันก็บ่ค่อยมี เพราะว่ามันคันเป็นหมู่บ้านหมู่หยังจั่งซี้ก็คน คนมันก็แนมเห็นกันจั่งซี้นะพี่น้องเห็นแนมเห็นหน้าบ้านจั่งซี้เนาะจั่งว่าประเทศอังกฤษนี่เขาสิเฮ็ดหน้าบ้านให้มัน ให้มันเห็นกันน่ะนะคันผู้ใดมีมางัดมาแงะอยู่หน้าบ้านก็เห็นจั่งซี้นะเห็นบัดนี้เขาก็เอิ้นตำรวจตำหยังได้เนาะคือจั่งอ่าพี่ที่เลาอยู่ไอ้ไอ้อยู่อีกเมืองหนึ่งอะนะเลาเลาโทรมาบอกว่าหม้องเลาอยู่น่ะ คนขโมยขโจรมาหลายจั่งซี้เนาะขโมยขโจรมาหลายเวลาอ่ากลางคืนน่ะนะพี่น้องกลางคืนบัดเทื่อนี้อั่นมันยามร้อนเนาะเขาเจ้าเปิดประตูหน้าต่างไว้จั่งซี้นะเพราะว่ามันร้อนเขาก็เปิดหน้าหน้าต่างนอนจั่งซี้นะบัดนี้อั่นขโมยมันก็ปีนขึ้นหน้าต่างจั่งซี้นะพี่น้องมันก็แล้วแต่เป็นหม้องอะนะแล้วแต่เป็นหม้องว่าหม้องใดมันสิมีขโมยขโจรบ่หม้องใดมีมันก็มีหม้องใดมันเคยมีมันก็มีหม้องใดมันบ่มีมันก็บ่มีจั่งซี้นะพี่น้องหม้องที่มันมีก็เป็นไอ้อาจจะเป็นพวกติดยาเสพติดพวกไอ้พวกไอ้อิหยังเขาเอิ้นพวกไอ้ยิวจั่งซี้เนาะพวกยิวคล้ายๆว่าเขาบ่มีบ้านจั่งซี้เนาะเขาอยู่อ่าก็บ่ได้ไปบ่ได้หมายถึงทุกคนดอกเป็นบางคนมันก็มีทั้งคนดีคนบ่ดีจั่งซี้เนาะอยู่แต่ละหม้องก็ได้แบบเขาสิบ่มีบ้านเขาสิอั่นสิไปอยู่นำคาราวานนะพี่น้องขี่รถไปเรื่อยเรื่อยลูกเต้าก็บ่ได้เรียนหนังสือจั่งซี้นะลูกเต้าก็บ่ได้เรียนหนังสือก็ขี่ขี่รถไปจอดไว้คาราวานหม้องจั่งซี้นะอันอันแม่ย่าเลาว่าเป็นยิวเป็นหยังจั่งซี้เนาะข้อยก็บ่รู้ดอกพี่น้อง มันก็สิมีไอ้ประเทศอังกฤษนี่มันก็สิมีคนหลายกลุ่มนะพี่น้องหลายกลุ่มหลายประเทศหลายหยังมาอยู่จั่งซี้เนาะคนยุโรปมาอยู่อิหยังจั่งซี้นะแบบเดินทางมาเฮ็ดงาน เพราะว่ามันเป็นไอ้สามารถเดินทางเข้าออกบ่ได้เสียบ่ได้บ่แม่นบ่ได้เสียแหมบ่ได้ไอ้เฮ็ดวีซาจั่งซี้เนาะซุมื้อนี้มันอาจจะเข้ายากกว่าเก่าแล้วก็ได้นะพี่น้องก็นี่ล่ะก็มาเว้าสู่ฟังเนาะบัดนี้ข้อยก็สิไปเตรียมตัวให้รถอิหยังนี่เอ้าคือมาไวแท้ร้อยหกบ่คือมาไวแท้ รถร้อยหกไปแล้วพี่น้องเอาคือมาไวแท้เดี๋ยวข้อยสิไปเตรียมตัวให้แมทธิวเด้อบัดนี้พี่น้อง เบิ่งหมาพี่น้อง มีแต่ตัวงามๆ บรรยากาศมันนี่ครึมๆอีกแล้วพี่น้องเบิ่ง แต่ว่าเขาว่าฝนสิบ่ตกได้มื้อนี้ แต่ว่าอากาศก็สิเป็นแบบจั่งซี้ล่ะพี่น้อง สวยๆก็คือสิตกอยู่บ่จักฝนอุ้ยกระต่าย พี่น้องกระต่าย ไปเห็นกระต่ายแหน่ กระต่ายน้อย มันแนมมือข่อยพี่น้อง แอบเบิ่งกระต่ายพี่น้อง มันขี้ตกใจแท้เด้กระต่ายนี่ แต่กี้เขามาแรกๆอะหลายหลายเด้กระต่ายนี่ บัดนี้อัน มันแล่นนำทางอะนะรถเหยียบมันตาย ตายหลายแรงนะพี่น้อง รถเหยียบมันตายแซวซ่านะพี่น้องลางเทื่อแต่ว่ากระต่ายนี่มันออกลูก มันออกลูกหลายพี่น้องออกหลายเทื่อปีละสองเทื่อ ออกลูกทีหนึ่งสี่ห้าตัวจั่งซี้นะ แต่ผู้อื่นมีบ่บ่มีพี่น้องมีอยู่หม้องเดียว มันอยู่คือเก่าอยู่ กระต่ายมันลูกมันพี่น้อง แม่มันมีบ่เบิ่งเบิ่ง ไปเมื่อพี่น้อง มันไม่อยู่หันแหละ เออ ฟังถ้าปีไฟฟ้ามั่วพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องเจอกันคลิปหน้ามีอย่างดีๆสวยๆงามๆสิมาบอกให้ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ